สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็มีแอปพลิเคชันในการหาเงินฟรีเข้าบัญชี True Money Wallet จะเอามาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ซึ่งแอปที่ผมเอามารีวิวในวันนี้เนี่ยเป็นแอปแนวตอบแบบสำรวจนะครับ ที่มีชื่อว่ายิ้ม Research นั่นเองนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่มีมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ยังจ่ายเงินอยู่นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือทำฟรีด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะหาเงินเข้า wallet แบบฟรีๆเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีซองอั่งเปามูลค่า หนึ่งร้อยสิบ บาท จะเอามาแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากได้รับซองอั่งเปามูลค่า หนึ่งร้อยสิบ บาทจากผมเนี่ยก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ อ่ะโอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งบนมือถือแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการสมัครสมาชิกนะครับ หรือว่าเลือกช่องทางในการล็อกอินนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถล็อกอินได้ สาม ช่องทางนะ ก็จะมีเป็น Facebook Google แล้วก็ ไลน์ นะครับ หรือว่าใครจะสร้างบัญชีใหม่ตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าสร้างบัญชีใหม่ตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องมาล็อกอินตรงนี้นะครับ แต่ของผมเนี่ยจะเลือกใช้การล็อกอินผ่านทางบัญชี Google นะครับ อ่าโอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินหรือว่าสมัครสมาชิกเข้ามาเสร็จนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของแอปนี้นะครับ ก็คือแอปนี้เนี่ยจะเป็นแอปแนวทำแบบสำรวจเพื่อเก็บสะสมคะแนนไปแลกเป็นของรางวัลนั่นเองนะครับ อ่านี่ ในส่วนของคะแนนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคะแนนตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ในการแลกของรางวัลได้นะครับ โดยที่ถ้าใครที่ทำแบบสำรวจจนมีคะแนนเกิน ห้าร้อย คะแนนเนี่ยก็สามารถมาที่หมวดนี้ได้นะครับ เป็นหมวดการแลกของรางวัลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูหมวดการแลกของรางวัลก่อนเลยเนาะ ว่าของรางวัลของแอปนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ต้องใช้แต้มเท่าไหร่เนาะ โอเค ในส่วนของการที่เราจะมาแลกของรางวัลนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำการกรอกรหัสผ่านที่เราทำการสมัครเข้ามาจากเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดที่เราได้ทำการกรอกไว้ตอนแรกเนาะ แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งข้อมูลทุกอย่างนะครับผมจะถูกเก็บเป็นความลับเนาะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆกรอกเป็นข้อมูลจริงนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆกรอกข้อมูลมั่วมาตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ย เวลาเพื่อนๆเก็บสะสมแต้มได้ครบเนี่ย เพื่อนๆจะไม่สามารถที่จะมาแลกของรางวัลได้เนาะ เพราะว่าเขาจะมาย้อนถามพวกเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิด รหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็ให้ตั้งตามความจริงนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยจากหน้าเว็บเนาะ มันก็จะมีอยู่สองหมวดนะครับ ก็จะมีเป็น PayPal กับบัตรเงินสดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย PayPal ไม่สามารถที่จะแลกได้แล้ว ก็จะเหลือเพียงแค่ บัตรเงินสดเพียงแค่อันเดียวเนาะก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับว่ามันแลกเป็นอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะโอเคครับในส่วนของการแลกบัตรเงินสดนะครับมันก็จะมีอยู่สองอย่างให้เลือกนะครับก็จะเป็นบัตร True Money หรือว่าจะเป็นบัตร เอ เอส วัน ทู Call นะครับซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยจะใช้แต้มในการแลกเท่ากันหมดเลยนะครับก็คือเราจะต้องใช้ห้าร้อยแต้มนะครับในการแลกเป็นบัตรมูลค่าหนึ่งร้อยบาทเนาะซึ่งหนึ่งร้อยบาทตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เป็นบัตรมูลค่าห้าสิบบาทมาสองใบนะครับอย่างเป็นบัตร True เขาก็ให้บัตร True ห้าสิบมาสองใบประมาณนี้เนาะซึ่งของรางวัลตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการจัดส่งมาให้เราผ่านทางอีเมลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเขาจะส่งมาในรูปแบบแบบไหนนะครับ อ่ะโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลนะครับที่ผมทำการสั่งแลกไปเนาะแล้วเขาก็ส่งมาให้ผมผ่านทางอีเมลนะครับนี่เขาก็จะให้เป็นรหัสบัตร True มาแบบนี้เนาะซึ่งผมสั่งแลกอ่าสี่ร้อยบาทไปเขาก็จะให้บัตร True สามร้อยมาหนึ่งใบแล้วก็ห้าสิบบาทอีกสองใบตรงนี้รวมเป็นสี่ร้อยบาทนะครับซึ่งเราสามารถที่จะ Copy รหัสพวกนี้เนาะไปเติมในแอป True Money Wallet หรือว่านำไปเติมเงินเติมเกมอะไรก็ได้นะครับสามารถใช้ได้จริงทุกใบนะครับสำหรับรหัสบัตรเติมเงินตรงนี้เนาะโดยระยะเวลานะครับก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับเขาก็จะทำการจัดส่งของรางวัลมาให้กับเราผ่านทางอีเมลนะครับผมถึงได้เน้นย้ำว่าเวลาที่เราสมัครแอปนี้เนี่ยควรใช้อีเมลจริงใช้ชื่อจริงใช้ข้อมูลจริงนะครับเพื่อที่ว่าเวลาแลกของรางวัลเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาตามหลังมานะครับ อ่ะโอเคแล้วทีนี้นะครับในส่วนของวิธีการหาแต้มจากแอปนี้นะครับเราจะทำได้ยังไงเนาะก็หน้าแรกนะครับมันจะมีแบบสำรวจให้เราทำเนาะจะแบ่งเป็นสองหมวดนะครับก็คือแบบสำรวจทั่วไปนะครับกับแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าแบบสำรวจทั่วไปนะครับจะเป็นแบบสำรวจที่ จะได้แต้มน้อยแต่ว่าทำผ่านง่ายนะครับนี่เราลองกดเข้ามาดูเนาะมันก็จะมีเป็นแบบสำรวจที่เนี่ยได้ห้าคะแนนนะครับผมนี่ มีเป็นสิบคะแนนก็มีเนาะโดยถ้าไหนที่ทำง่ายๆนะครับสัญลักษณ์มันจะเป็นสีส้มตรงนี้ แต่ถ้าอันไหนทำยากๆมันจะเป็นรูปมงกุฎสีเขียวแบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนเลือกทำกันดูได้เนาะแล้วเขาก็จะมีบอกเป็นอุปกรณ์ด้วยนะครับว่ารองรับการทำบนมือถือหรือว่าบนคอมนะครับอ่ะเนี่ยอย่างถ้าเราจะทำเนาะเราก็ลองกดเข้ามาดูก็ได้นะครับนี่เราก็ลองกดเริ่มต้นการทำแบบสำรวจอันนี้จะเป็นแบบสำรวจห้าคะแนนนะครับแบบสำรวจเนี่ยมันจะไม่ได้ฟิกคำตอบนะครับผมว่าเราจะต้องตอบแบบไหนเนาะสามารถที่จะกดมั่วๆไปก็ได้นะครับสำหรับแบบสำรวจที่มันเป็นแบบคะแนนน้อยๆนะแต่ถ้าเป็น แบบสำรวจที่เป็นรูปมงกุฎสีเขียว อันนั้นน่ะจะค่อนข้างยาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องการกลุ่มเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ ก็ถ้าตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆตอบแบบสำรวจไม่ตรงตามกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขาก็จะตัดสิทธิ์เราออกนะครับอ่ะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับ นี่ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็ได้รับมา ห้า คะแนนนะครับ ต่อไปหมวดสุดท้ายเนาะก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับแอปนี้ก็มีเมนูการเชิญเพื่อนติดมาให้ด้วยนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เพื่อนำลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้นะครับ หลังจากที่เราทำการแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับคะแนนเนี่ยสิบคะแนนทันทีนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆของเราเขาทำการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสได้รับคะแนนเพิ่มนะครับ อีก ห้าสิบ คะแนนเนาะ ถ้าเพื่อนๆของเราเขาทำแบบสำรวจจนครบ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ก็คือต่อหนึ่งคนเนี่ยเราจะได้รับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ คะแนนนะครับผม ก็ถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็ลองนำลิงก์ไปเชิญเพื่อนดูได้นะครับสำหรับแอปนี้เนาะ โอเคครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็มีซองอั่งเปา True Money Wallet จำนวน หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ จะเอามาแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยเนาะ ซึ่งสำหรับลิงก์ซองอันนี้นะครับ ผมจะแจกให้กับเพื่อนๆจำนวน แปดสิบ คนนะครับ เป็นแบบสุ่มจำนวนเงินเหมือนเดิมเลย กติกาก็เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับลิงก์ซองอันนี้นะ ผมก็จะนำไปแปะไว้ให้ที่โพสต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ หลังจากที่คลิปนี้มียอดการกดไลค์ถึง หนึ่งร้อย ไลค์นะครับ ก็ถ้าใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ ลงคลิปแจกซองอั่งเปาใหม่ๆเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ